สวัสดีครับคุณผู้ชมเรากลับมาพบกันแล้วนะครับวันนี้เรามาอยู่เกม กวาง ใช่ฮะ มีแค่นี้ชื่อสั้นๆเลยก็คือกวางฮะหรือ Deer ครับนี่เป็นเกมค่ายของ 16616 เกมฮะที่เรานั้นเคยเล่นไปก่อนหน้านั้นฮะที่เราสัญญาว่าถ้าเกิดยอดวิวดีเราก็จะกลับไปเล่นอีกหลายๆเกมให้ดูฮะแต่สุดท้ายก็ไม่ได้กลับไป <laughs> ไม่ใช่ว่ายอดวิวไม่ดีฮะมันก็ใช้ได้อยู่ฮะแต่ว่าไม่เวลาอัดฮะแล้วก็ลืมไปเรื่อยๆเพิ่งมาจำได้ว่า ไม่ยังมีเกมของที่เราเคยซื้อมาด้วยว่ะแล้วเราก็ไม่ได้กลับไปเล่นฮะ616เกม present กวาง เกม16ของค่าย16616เกมนะฮะส่วนมากแล้วมันจะเกมแบบว่าเขาเรียกว่านะเขาตั้งซีรีส์ของเกมเขาว่าอะไรวะเกมขยะฮะ เกมขยะที่หยิบมาจากกองถังขยะแล้วมาทำฮะล้อเล่นฮะก็คือมันเป็นแบบคล้ายๆซีรีส์แบบเกมที่เขาสร้างขึ้นมาแบบเป็นเกมแบบ แบบไม่ได้สร้างแบบใหญ่อะไรขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าก็ยังมีเนื้อเรื่องอย่างนี้ นี่ไงโอ้โหมาแล้วเกมกวางมีกุญแจวางอยู่ตรงนี้แสดงว่าต้องเก็บได้โอ้ my god ฉันจะล่ากวางให้หมดป่าเลยอ่ะอ๋อมันไม่ได้มีปรับภาพแบบ VHS เลยนี่หรอเพราะปกติมันจะมีปรับภาพตรงนี้ฮะสงสัยมันจะอยู่ในแบบว่าเขาเรียกว่านะ ในแพ็คของมันนะพออันนี้ผมซื้อใน itch.io ฮะ ในราคาโคตรถูกฮะคือ35 บาทไปสนับสนุนเกมเขาได้ฮะดีโคตรแต่เสียอย่างคือมันจะดูขยะขยะหน่อยฮะ <laughs> ไม่ใช่หมายความอย่างนั้นฮะหมายถึงแบบ ตามชื่อนะฮะเกมมันแบบ มันก็จะประมาณนี้ฮะเป็นสไตล์เขาเลยอ่ะเป็นภาพงี้ โอ้โห แล้วต้องทำอะไรอ่ะ นอนเหรอ แหนนอนใช่ไหมหรือว่าไปไหนวะ นั่งได้ฮะ เก็บกุญแจไม่ได้อย่างเดียว แล้วมีอะไรหลบในตู้อะ เฮ้ยนั่นอะไรอะนี่มันสโคปกล้องปืนนี่หว่าใช่ปะ แล้วต้องทำอะไรซักผ้า หรือทำอะไรวะทำกับข้าวอะทำกับข้าวแต่ในตู้เย็นมันไม่มีบ้าอะไรเลยอะแล้วทำอะไรอะเราต้องไปไหนเธอไม่ได้บอกอะไรฉันน่ะแล้วฉันจะรู้ได้ไงอ๋อหยิบปืนมะ ไม่ใช่ฮะหยิบขวานอ้าวไม่ใช่ฮะนึกว่าจะเป็นการฆาตกรรมหรืออะไรไม่มี เรามาฆ่ากวางไงเอ้ยไม่ใช่เรามาล่ากวางไง แต่ยังไม่ถึงฤดูหรือว่าเราต้องออกไปข้างนอกวะอะ ออกข้างนอกก็ออกข้างนอก ข้างนอกมีอะไรไม่เห็นมีอะไรเลย มีมานั่งตรงนี้ไม่ใช่มานั่งดิใช่มานั่งอะ มีมานั่งตรงนี้ฮะแต่ว่า ก็นะ ไม่รู้ทำอะไรอ๋อกวางอยู่ที่ทะเลสาบอ่ะฉันควรจะไปเตรียมฉันควรจะไปออกล่าหาเนื้อแล้วอ่ะ อ๋อกวางอยู่แถวๆทะเลสาบฮะมาฉันจะสวมบทเป็นนายพรานให้ ปืนอยู่นี่ฉันจะต้องใช้สโคปฉันรู้หมดแล้วสโคปอยู่ไหนอ่ะคงไม่ใช่ของเล่นแถวนี้หรอก แล้วอะไรอ่ะซับบักด้วยเคเอ้ยซับบักด้วยเคเอ้ย น้องจระเข้ โอเคเขาบอกว่ากวางอยู่ที่ทะเลสาบแต่แม่งมืดชิบหาย ปกติการเล่นโอ้นั่นไงผมเห็นแล้วฮะ ปกติคือการเล่นเกม FPS หรือว่านี่ปัจจัยหลักคือการ scope เมาส์ตัวเองให้แบบว่ามันแบบยังไงอะแบบสามารถ scope เมาส์แบบหันไปยิงได้ปกติฮะแบบปุ๊บ flick ยิงโคตรดีนี่คนเล่นเคาน์เตอร์มา Valorant ทุกอย่างอะเล่นมาหมดละ นี่เข้าหัวเน้นๆนี่เป็นไงเยี่ยมเลยแต่ฉันไม่คิดว่าฉันฆ่ามันนะบ้าหรือไงไม่ฆ่ามัน
นี่คนเล่นเคาน์เตอร์มา Valorant ทุกอย่างอะเล่นมาหมดละ
มันหายไปแล้วกูยิงเข้าหัวแต่มันวิ่งหนีกูได้อ่ะกวางตัวนี้มัน ยิงที่หัวไม่ตายสงสัยสมองอยู่ที่ตูดอยู่นะวะเนื้อของแกจะต้องเป็นของฉันน่ะ โอ้โหไปสลึกเลย และทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยดิ ยิงที่หัวแต่มันไม่ยอมเดี้ยง โอ้ my god มันมีลูกไม่นะเธอนั้นกำลังเลี้ยงลูกของเธออยู่อ่ะแสดงว่ากูจะเก็บลูกมันมาเลี้ยงใช่ไหม หลังจากนั้นมันก็จะกลายเป็นกวางของเราอ่ะแล้วกวางตัวนั้นก็จะกระโดดโลดเล่นไปมาเฮ้ยอย่าบอกนะว่ากวางหยิบปืนกูไปยิงอ่ะเอาไม่ใช่หมายถึงเรายิงกวางฮะ โอ้โหสองนัดเลยเหรอ หมดเลยเหรอนี่กิน ไม่ใช่หมายถึงกินนะหมายถึงฆ่าหมายถึงสอยทั้งลูกๆเขาเลยเหรอ นี่เราแบบ เกินไปไหมอ่ะไม่แบบคิดจะเลี้ยงเลยเหรอแบบผูกพันกับกวางก็ได้แล้วแบบเปลี่ยนตัวเองแบบไปจะกินเนื้อกวางอะเป็นวีแกนแทนอะไรเงี้ยกินใบไม้ตามถนนอะไรเงี้ยมันก็กินหญ้าแทนอ่ะ โอ้โหตื่นฮะ ก่อนหน้านั้นกูไม่ได้ใส่ scope กูไปวางไว้แต่ตอนนี้เสือกใส่ scope ให้กู ทำไมไม่ถอด scope ก่อน โอ้โห แล้วกว่าจะลุก เดี๋ยวกูนอนรอลุกเมื่อไหร่บอกกูด้วยโทรบอกด้วย <laughs> กว่าจะลุกฮะโคตรนานเลยทุกคนเป็นไหมแบบ เพิ่งตื่นอะไรวะ ขออีก5 นาทีนะตื่นอีกทีอีก2 ชั่วโมงค่อยตื่นอ่ะหยิบเลยไหมอ่ะไม่ต้องหรอก อ๋อเช้าแล้วฮะ ไหนเนื้อกวางโอ้แล้วกูเปิดทิ้งไว้อย่างเงี้ยเหรอโอ้โหเนื้อเด็กๆฉันหิวมากเลยอาหารอะไรกินดีกว่า นี่หยิบเนื้อ หมายถึงสิ่งมีชีวิตที่เรา คาดน้องไปแล้วอะแบบสอยน้องไปแล้ว กลิ่นหอมต้องจ้องฮะ การเป็นเชฟที่ดีจะมีเซนส์ในการทำอาหารฮะกับคนที่เซนส์ไม่ค่อยดีจำไว้ฮะจงจ้องกระทะไว้ย้ำว่าจ้องไว้ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นปล่อยไหม้ไปเลยอ่ะเสร็จแล้วงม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  เฮ้ย what the fuck ตัวอะไรอะ เวนเฮ้ยนี่ฉันเป็นบ้าด้วยเหรอวะเนี่ยสภาพแบบน่าจะใช่เมื่อกี้กูยังมองไม่ทันว่าตัวอะไรเลย เมื่อกี้เหมือนมีตัวอะไรจ้องตรงนี้ฮะ กวางใช่ไหมบอกแล้วยิงมั่วเนี่ยโหแทนที่จะเก็บน้องๆแกมาเลี้ยงแล้วหลังจากนั้นน้องก็จะกลายเป็นแบบ ถูกจ้างโดยดิสนีย์เอาไปทำหนังต่อใครจะไปรู้ว่าพวกนี้มันอาจจะเป็นแบบว่ากวางอีกสีหนึ่งก็ได้อะในอนาคต เมื่อกี้เหมือนเสียงหมูวะ เราเป็นนายพรานไง ดีที่ไม่เป็นเมาคีถ้าเกิดเป็นเมาคีกูจะโหนเชือก แล้วไงไปไหน เฮ้ย what the fuck เฮ้ย เฮีย what นี่ไงเมาคี กูโดนกวางไล่ล่าเลยอะ เมาคีล่าสัตว์ เมาคีล่าสัตว์ เอ้ย เราต้องเป็นทาซานนี่ไอ้ที่ปีนเถาวัลย์อะ <laughs> นึกว่าลิง แต่ก็เป็นคนโป๊เปลือยอยู่ในกลางป่าแล้วเราเอาปืนไปไล่ยิงนั่นมัน คนชีเปลือยในป่า ฉันต้องตามหา I need to find a wife เหรอ ฉันต้องไปตามหาภรรยาเหรอ อ้าวไปตามหาภรรยาทำไมอะ ฉันต้องไปหาภรรยาก่อนนะ ทำไมภรรยาฉันอยู่ในป่าเหรอ เดี๋ยวเพื่อน นี่กูล้อเล่นเรื่องแบบทาซานนะเว้ย นี่เอาจริงดิ นี่เนื้อเรื่องเปลี่ยนเหรอ ภรรยาจ๋า ฉันโดนกวางหลอกหลอนน่ะ แล้วภรรยากูไปไหน อ๋อ ขึ้นรถเหรอ มีรถตรงนี้ฮะ อ่ะลองขึ้นรถหน่อย ขึ้นไม่ได้ อ๋อ มีรถตำรวจตรงนู้น วัด อ่ะเราวาร์ปลงมาด้วย อะไรวะเนี่ยสวัสดีครับ สวัสดี อ๋อ แป๊บนึงนะ คือปกติมันไม่ได้เป็นภาพนี้ทำไมตำรวจมันดูหน้าหล่อปกติวะ ปกติมันต้องหน้าเหลี่ยมๆดิ <laughs> เพราะเกมค่ายนี้เขาต้องแบบหน้าเหลี่ยมๆดิ ทำไมเขาใช้แบบหน้าหล่อแบบเขาเฟิร์มไง กลายเป็นแบบว่ากีก้าชาร์จมาหาเราแทนฮะ ผมมีข่าวร้ายจะมาบอกเกี่ยวกับเพื่อนของคุณนะครับ อรุณสวัสดิ์ครับ คุณสตีวี่ คุณสตีฟดิต้องอ่านว่าสตีฟ สตีวี่ก็ได้มั้ง มีอะไรเหรอครับ พวกเราได้รับรายงาน ว่ามีการยิงกันเกิดขึ้นฮะ หมายถึงแบบเป็นการแบบออกมามีเสียงปืนยิงฮะ คุณรู้ใช่ไหมว่าคุณไม่ควรมาล่าสัตว์ในช่วงเวลาของปีนี้น่ะ อ๋อ มันไม่ใช่ช่วงล่าใช่ไหม อีกแล้วเหรอ ผมแค่ยิงขวดเองอะ มันก็แค่ฝึกการแบบยิงนิดหน่อยฮะ practice นะฮะ แบบ practicing เนี่ย ผมต้องขอโทษจริงๆนะพวก อ๋อ เขามารายงานบอกว่าห้ามยิงนะอะไรงี้ ผมต้องขอโทษนะพวก แต่ว่า ผมอยากให้คุณนั้นน่ะ ไปติดคุกก่อน เฮ้ย ไปถูกขังก่อนนะฮะ เพราะว่านายอำเภอเขาสั่งมาฮะ เชอริฟ เวนเอ้ย เอาจริงดิ นี่คุณจะจับผมจริงๆเหรอ ผมแค่ทำตามคำสั่งนะแซม น่ะ เก็บเสื้อผ้าแล้วไปกันเถอะ ผมจะรออยู่นี่แหละ เรียบร้อย นี่ไงยิงมั่ว ยิงมั่ว ในไม่ใช่ฤดูกาลในการยิงฮะ นี่ไง กิก้าช้ามาจับกูเลย หัวหน้าเขาก็น่าจะเป็นแบบพี่ๆหนุ่มๆที่แบบใจเกเรนิดหน่อยฮะ เขาก็น่าจะเตรียมรอเราอยู่ที่ห้องขังแล้ว เฮ้อ ฉันขอโทษนะสตีฟ ฉันขอโทษนะสตีฟ ฉันไม่อยากถูกจับเลยอะ ทำไมอะ อย่าบอกนะว่านั่นไงแม่งมีปืนอยู่ตรงนี้ และแม่งกดได้ด้วยแป๊บนึงนะ เราเนื้อไปฟาดหน้าเขาได้บ้างไหมก็กระทะแทนอะไรเงี้ย ไม่นะสตีฟ ฉันขอโทษนะ แต่พอดีฉันกลายเป็นคนชั่วไปแล้วอ่ะ จะไม่อยากจะโดนอัดถั่วดำไม่ใช่ไม่อยากไปเจอลูกพี่ภายในนั้นน่ะมันมีฉากจบอื่นป่ะผมจำได้ว่าค่า6616เกมเขามีฉากจบอื่นนะอ่ะผมเดินไปหาเลยอ่ะ ช่างแม่งกูไม่ยิงกูยอมโดนจับก็ได้ ฉันไปหาผู้พี่ๆเขาข้างในดีกว่าพี่สตีฟพอผมมาแล้วเอาพี่สตีฟผมโดนหน้าพี่ด้วยโอ้ my god พี่เขาตา พี่เดี๋ยวนี้ทาอายไลเนอร์เหรอแล้วแบบใส่ขนตาด้วยเหรอพี่เดี๋ยวผมขอจุ่มหน้าหน่อยจุ่มหน้า โอ้โหเห็นฟันเลยฮะ ขอโทษนะครับแต่ว่านี่คือการแบบประชันชิดนิดหน่อยพี่ก็เห็นว่าผมทำอะไรนะพี่แต่พี่ไม่หลบก็เท่ากับว่าพี่นั้นยอมรับชะตากรรม เหตุเกิดเพราะล่ากวาง แล้วกลางคืนหลังจากที่กูยิง คุณตำรวจสตีฟไปกูก็กินเนื้อสตีฟแทนเนื้อกวางแทนแล้วกูเอารถไปทิ้งในน้ำด้วย นี่ไงทำหลายอย่างด้วยมึงทำปลาตายนะรู้ไหมเนี่ย รู้ไหมเหล็กแบบนี้มันมีมลพิษไหมแถมน้ำมันด้วยน้ำมันในรถอีกถ้าเกิดมันรั่วซึมออกมานี่ปลาตายเต็มเลยนะ โอ้โหสมควรที่ตายแล้ว <laughs> จะแย่งตัวเองมันตายไวทำไมวะ ไม่นะสตีฟฉันขอโทษนะพวกแต่ว่านายนั้นจะต้องเป็นหนึ่งในที่ฉันถูกที่เป็นหนึ่งในที่ฉันจะต้องฆ่า มันไม่มีไฟฉายเหรอตอนแรกกูก็เห็นมันมีไฟฉายไม่ใช่เหรอประเด็นคือเราแบบผมก็บอกอยู่บ่อยๆว่าล่างแบบสายตาผมก็ไม่ค่อยดีไงในแบบที่มืดอะไรเงี้ยฉันจะต้องฝังศพเขา แล้วเราต้องมีพวกไม่ใช่เหรอแล้วพวกอยู่ไหนอะ ไม่ได้อยู่ห้องน้ำแน่ๆกูเข้ามาทำไมเนี่ย แล้วไฟมันไม่มีไงประเด็นก็ตรงนี้แหละและทีนี้ก็ว้าวอ๋อนี่ไงเจอแล้วโอ้โหแล้วแม่งมืดมากดีนะที่กูแบบ เยื้องหน้าเข้าไปหน่อยฮะ อ่ะจิ้มเลยไหมตรงไหนฝั่งไหน หลังโต๊ะ ฝั่งไหนกลางบ้านไหมหรือไปฝั่งหลังบ้านนี่ไงหลังบ้านแล้วกูไปหน้าบ้านปั๊บศพก็จะหายพอพี่แกจะกลับมามีชีวิตแล้วก็มาไล่ล่าเราต่อฮะ อีลูปเดิมกูรู้กูเรียนมา เสียงพร้อมกับภาพที่มืดมนฮะก็คือแบบมืดมิดไปเลยมองไม่เห็นอะไรเลยฮะ นี่หนักกว่าเมื่อกี้อีก แต่ยัง มีเสียงรถแถวนี้ด้วยนะระวังโดนคนรู้นะ มา <laughs> ถึงบ้านผมฮะ โอ้โห มันมืดฮะผมมองไม่เห็นประเด็นก็ตรงนี้แหละตรงฉันมองไม่เห็นแล้วพอกลับไปปั๊บ ศพมันก็จะหายเอ้าไม่หายนี่หว่าอะไรกันครับเนี่ยโอ้โหเสียงแหวะมาก ขอโทษด้วยนะพี่ผมขอดูหน้าพี่ก่อนได้ไหมโอ้โหฟิสิกส์โอ้ฟิสิกส์เห็นฟิสิกส์วะฮะโอ้โหเราเหวี่ยงพี่แกได้ฮะ อ้าวไม่ได้ละ อ๋อได้โอ้โหสุดยอดว่ะ ฉันขอโทษนะ สตีฟ นี่แน่ทิ้งแบบโง่ๆเลยแบบหัวส่าย บอกแล้วพี่แกยังมีชีวิตอยู่ฮะหายแล้ว อากบ ฉันขอโทษนะสตีฟแต่พอดีฉันจะต้อง อย่าใจเกเรเกินไปอ่ะ ผมรู้ว่าสมัยนี้เขามีแต่คนใจเกเรแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ใช่เวลา เสียยัง อย่ามืดงี้ดิ <laughs> มันชอบมืดมันชอบแบบเฟดมืดไปอย่างเงี้ยแล้วผมก็มองไม่เห็นไงประเด็นอะ แล้วแม่งก็เอาหัวปักตรงนี้ด้วยเชื่อผมว่าถ้าเกิดผมเป็นตำรวจนะแล้วมาตรวจที่นี่อีกรอบนึงนะกูเห็นพวกนั้นกูขุดตั้งแต่ตรงพวกเลย ฉันเหนื่อยจังเลยอะฉันไปนอนดีกว่า โอ้แล้วปืนกูหายไปไหนอะปืนกูหายไปใส่ อย่าบอกนะว่าถ้าเกิดทุกคนคิดแบบผมใช่ฮะผมก็คิดอย่างนั้นฮะก็คือไอ้กวางมันเอาปืนเราไปแล้ว นี่ไงแล้วเป็นภาพ BSS อะไรกวางมาทวงแค้น นี่มัน Deer Simulator แหละ <laughs> หรือ Deer อะไรหรือไอ้กวางไอ้เกมกวางสมัยก่อนฮะชื่ออะไรวะ นี่ไงหักคอมาละและเป็นภาพงี้ด้วยตอนแรกไม่เป็น ตัดไปตัดมากูจะงงนะ <laughs> นี่เสียงกวางหรือเสียงประตูเลื่อนนะ <laughs> มีขวานด้วย โอ้โหมาเป็นทางครอบครัว กระตุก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  โอเคผมกลับมาแล้วฮะผมรู้สึกว่ามันจะดูกระตุกไปหน่อยฮะเลยปรับลงมานิดนึงปรับภาพลงมานิดนึง มีขวานตรงนี้แล้วมันมีเลือดตรงนี้นะตอนแรกอะ เราฝันร้ายฉันต้องไปเช็คในเมืองหน่อยแล้วหาซื้ออะไรกินอะไปซื้ออะไรดื่มฮะ พอดีแต่ละวันมันก็ดูแบบ ยุ่งยากอะ ไม่แล้วเข้าเมืองไงอะในเมื่อรถก็อยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ อ๋อกุญแจไงกูจะขับรถโดยที่มีกุญแจไม่ได้ เราจะแบบพันสายหรือไงเป็นการโจรกรรมหรือไงเนี่ย กุญแจ น้ำมันได้ไหมน้ำมันได้ไหมเดี๋ยวกูต้องมาเติมน้ำมันอีกเฮ้อฉันเข้ารถดีกว่าแต่ไม่รู้เหมือนกันว่ามีรถถังน้ำมันไว้ทำไมอ่ะสงสัยต้องเติมน้ำมันด้วย แล้วก็เครื่องดับ ไหม7 ชั่วโมงต่อมา อะอะไรวะ เว้ยเนยรถมันเก่าอ่ะ ดีนะที่ฉันกลับขับมาถึงบ้านพอดีแล้วอ่ะ เฮ้ยขับมาใกล้บ้านแล้วฮะ โอ้โหบ้านมันโอ้โห ทางเข้าเมืองเหรอ โอ้โห มันดูโล่งๆอ่ะ โอ้โหมีไฟฉายแล้วฮะ รถเราเสีย What นั่นมัน กวางสามหัวนี่เฮ้ยนี่มัน Transformer เลยเขาเป็นกวางซอมเมอร์ <laughs> เป็นกวางซอมเมอร์แทนอะไรเงี้ยกลายร่าง What the fuck แล้วมันวิ่งถอยหลังไม่ได้ฮะแล้วมันออกมาทางนี้ไหนวะผมขอดูใกล้ๆหน่อย What the fuck <laughs> อะไรเนี่ยกวางซอมเมอร์ เรากำลังโดนกวางซอมเมอร์ไล่ฮะ เอาวิ่งนี่ไงเหตุเกิดพอไปล่าครอบครัวเขานี่เขากลายร่างเลยไงกลายเป็นแบบว่าเป็นวิญญาณมารวมร่างกันแทนอะไรอย่างงี้ อย่าหาทำไงเพื่อน ไหนขอดูอีกรอบไหมโอ้โหประชันชิดมาก โอ้ยแสบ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 โอ้โห เกมอะไรกันครับเนี่ย เรียบร้อย แต่ยัง อยากกระทุ้งหูกูนะกูขอร้องกูกลัว <laughs> แล้วกูมาหลบใต้เตียงโอ้โหเหมือนมันไม่รู้อะ นี่เรียบร้อยฟ้าผ่า มาแล้วแม่งกอกหูละ เฮ้ยมันวาร์ปมาเฉยเลย What the fuck Oh my god เป็นกวางแปลกประหลาดที่ยืนสองขา นี่มันลูกน้องออปติมัสพรามปะเนี่ย ออปติมัสพรามโจ อย่าแม่งเอาหัวลงมาแน่นอนกูดูจากสภาพละ ฉันได้กลิ่นความกลัว แต่ฉันยังไม่เอาหรอกฉันขอหันหลังก่อนอย่าค่อย jump scare มันที่หลัง อะไรทำท่าเหมือนจะพุ่งใส่กูเลยอะ ยังเฮ้ยก้นสวยดีเนี่ย จะมายัง จะมายัง อ๋อไม่มาฮะ เวนเอ้ยเกิดบ้าอะไรขึ้นกับฉันกันวะ นาฬิกาแม่งก็ปลุกอยู่นั่นแหละ ช่วยอะไรมั่งเนี่ย <laughs> กวางมันกายล่างนะนาฬิกาเองกายล่างบ้างเถอะเผื่อเองจะเดินสองขาได้แล้วมาปลุกเราอะ โอ้โหแล้วแบบเป็นคัสสกรีน เรียบร้อย เช้าแต่บ้านมืดมาก โอ้ my god เทียนนี่ก็อยู่คงกระพันมากเลยฮะตั้งแต่ตอนแรกแล้วตอนถึงตอนนี้ฮะ ไม่เคยดับ จะบอกว่าไปดู ไอ้นี่หลังบ้านนะ ปะ โอ้โห what the fuck นี่ฝันร้ายวะเนี่ยโอ้โหแม่งขุด หลุมลึกเป็นช่องโหว่นี่มันอบิสมรณะปะเนี่ย What the fuck นี่ไงไปลบหลู่เขาทำฟอร์เมอร์ขุดจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนไง หลังบ้านกูมีหลุมลึก แล้วทำไงอะ โทรแจ้งตำรวจเข้าคุกแทนไปอยู่ในนั้นไปอยู่กับพวก ไม่ใช่กวาง ไม่น่าใช่กวางอะนี่ไงกวางไม้เฮ้ย what the fuck is that จะได้กินความกลัวจากแกเสียขาฉันขาผของฉันใช่ไหมหรือไม่กวางเขาจะต้องเอาไปบูชายัญให้ปีศาจอะแต่แกไปแดกเอง นี่ไงโดนปีศาจเข้าสิง ครับแล้วไงต่อนี่บนนั้นมีกวางเลยฮะมันยึดบ้านกูละ เดี๋ยวต้องไปไหนอะ ขี่เหรออ่ะขี่ก็ได้อะขี่กวาง ขี่กวางหมายถึงขี่จริงๆฮะไม่ใช่ไปขี่ข้างหลังเขา มันมีตัวเดียวที่กดได้ฮะใช่ไหมมีตัวเดียวที่กดได้ปะขอดูก่อน ครับมีตัวนี้ตัวเดียวเอ้ยตัวนี้ นี่ไงอืด เปลี่ยนจากกวางซอมเมอร์กลายเป็นกวางผีสิงแทนกวางหุ่นไม้ก็ได้อะ แล้วมันก็พากูมาที่ไหนก็ไม่รู้ที่แม่งตาลายมากข้างๆมองดีๆนะฮะเพราะ โทษนะผมจะไม่ขยับเมาส์ไปมานะเพราะว่ามันมึนมาก เฮ้ย what the fuck What นี่ไงหมุนคอเล่นเลย <laughs> หมุนคอไปมานี่กวางจริงไหมเนี่ย ไอหมุนด้วย what the fuck is this อันนั้นใครอันนั้นเราเหรอ นี่ไงเดี๋ยวเราหมุนคอตาม ไม่ก็กลายร่างเป็นกวางอะตอนนั้นนี่ไงตำรวจ หนุ่มกีก้าชาร์จกู กูจะฝันร้ายอะไรขนาดนี้มันหลุมนรกปะเนี่ย โอ้ยกูจะบ้าแล้วนะ <laughs> กูจะบ้าแล้วเนี่ย โอ้นาฬิกาก็ร้องจังเลย ไม่ต้องปลุกก็คราวหน้าอยากนอนตายตาหลับแล้วอะฝันร้ายก็ได้อะ มีเสียงคนฮะกำลังกรีดร้องอยู่ข้างนอก
ไม่นะ พอไอเวนนั่นไม่ล่ากวางทีพวกกูต้องซวยหมดเลย
ไหน ใครร้องอะไรวะ มันร้องมาจากข้างหลังบ้านนะ โอ้โห แล้วกูต้องโดดลงไปข้างล่างอะโดดก็โดด พี่ ถ้าเกิดไม่ว่าอะไรก็เปิดไฟให้ผมหน่อยก็ได้นะพี่ อ๋อ เข้า cutscene มืดไปยังไงผมเนี่ย นี่ไงยิงเรียบร้อย กูกำลังจะทักเลยเข้า cutscene ทีไรแม่งมืดทุกทีเลย เละ อย่าบอกว่าอาฆาตตัวเองอ่ะแบบ นี่ตัวเองฮะ นี่ไงยิงกวางมั่ว แสดงว่าที่เขาแบบต้องมีกฎหมายห้ามล่ากวางนอกฤดูนี่น่าจะเป็นประมาณนี้ฮะ ก็คือแบบยิงในฤดูอื่นแบบไม่ได้เป็นฤดูล่าฮะที่แบบเขาบอกไว้ฮะ ก็แบบจะมีวิญญาณ Transformer ของวิญญาณกวางฟอร์เมอร์ฮะไล่ล่า แล้วก็ผองเพื่อนที่เป็นวิญญาณคำสาปอยู่ข้างนอกฮะมาไล่ล่าฮะ <laughs> ก็ครับก็เนี่ยฮะก็คือ616เกมฮะที่ผมเคยเล่นไปครั้งโน้นฮะมันก็มีเกมปั่นหลายๆเกมฮะที่ผมยังไม่ได้เอามาเล่นอย่างเช่นแบบที่ผมเคยพูดไปอะไรวะ ผีส้วมฮะ <laughs> ผีโถขี้ฮะที่ผมไม่เคยมาเล่นแต่ว่านี่คือเกมกวางฮะในราคา35บาทหรือ$1คนคิดว่าไงฮะก็แล้วแต่คนที่จะคิดฮะผมว่ามันก็เป็นเกมขยะที่เขาบอกฮะมันสมชื่อเกมขยะจริงๆฮะแต่ก็ครับผมก็ว่ามันก็ดูปั่นๆดูสนุกดีฮะถ้าเกิดแบบเล่นในแง่ของเรานะฮะ ครับใครชอบเกมของค่ายนี้ฮะหรือว่าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ฮะแล้วก็ฝากไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe นะฮะแล้วก็ไปเจอใหม่คลิปหน้าฮะ บ๊ายบาย